ผัดพริกแกงใต้แบบหอพักใช้งบเท่าไหร่
พี่ครับมีพริกแกงใต้ไหมพี่สั่งมะพร้าวอันหนึ่งพี่น้องครับกระเทียมขายไงครับ เนื้อสะโพกหั่นขั้นต่ำขายเท่าไหร่พี่ พี่คะน้าขายไงล่ะครับจ่าใบมะกรูดขายไงจ๊ะแล้วทีนี้ขาดอะไรอ่ะ
จับผัดซะดีไหม บุตรแห่งเชฟเอียนได้ถือกำเนิดขึ้นแล้ว สูตรลับคือการพลิกไข่ไปมา ตามด้วยกระเทียมพริกแกงใต้และบุตรแห่งเชฟเอียนก็โคเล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 ทำไมมันไม่ละลายวะอ๋อมันขาดสิ่งนี้และแล้วก็ละลาย ด้วยความที่เป็นบุตรแห่งเชฟเอียนใส่หมูลงไป และก็เช่นเคยโคเลโคเลโคเลให้หมูมันสุกตามด้วยผักมารยาทดีคะน้า เหยาะด้วยน้ำปลา ตามด้วยผงวิเศษของบุตรแห่งเชฟเอียน แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน จุกกุจุกกุจุกกุปิดจบด้วยใบมะกรูดหอมละมุน เป็นที่เสร็จสิ้นบุตรของเชฟเอียนทำสำเร็จแล้ว สัมผัสรสชาติไข่ดาวก่อน เยี่ยม ผัดพริกแกงใต้สูตรเด็ด สิริรวมกันประมาณ 40 บวชสำหรับใครที่ท้อแท้ในชีวิตนะ ไม่เป็นไร แต่ละคนก็มีจังหวะชีวิตของตัวเองนะ เป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณมากครับ